โรงเรียนเกษตรกรในพระราชดำริบ้านหลั่น อำเภอมโนรมย์ จังหวัดชัยนาท เป็นโรงเรียนเกษตรกรแห่งแรกที่ดำเนินการโดยกรมส่งเสริมการเกษตร โดยความร่วมมือขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เอฟ เอ โอ เนื่องจากมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดในนาข้าวอย่างรุนแรงในพื้นที่ปลูกข้าวทั่วประเทศและประเทศในเอเชีย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเฉพาะพื้นที่นาในภาคกลาง รวมถึงจังหวัดชัยนาท ซึ่งได้ก่อให้เกิดความเสียหายและมีการใช้สารเคมีอย่างรุนแรง แต่ก็ไม่สามารถหยุดการระบาดได้ จนในที่สุดต้องห้ามปลูกข้าวนาปรังเพื่อตัดวงจรชีวิตของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล จากสาเหตุดังกล่าว องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร ริเริ่มทำโครงการนำร่องในการให้ความรู้เกษตรกรในการควบคุมศัตรูข้าว โดยวิธีผสมผสานตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร โดยจัดตั้งที่หมู่ที่ สี่ บ้านหลั่น ตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรมย์เป็นแห่งแรก โดยให้เกษตรกรเรียนรู้เรื่องศัตรูข้าวและการควบคุมศัตรูข้าว โดยวิธีผสมผสานด้วยการทดลองปฏิบัติจริงเพื่อลด ละ เลิกการใช้สารเคมีและใช้วิธีควบคุมโดยชีววิธีและการเขตกรรมเป็นหลักซึ่งได้ผลดี เกษตรกรได้เรียนรู้และสามารถลดการใช้สารเคมีได้ ซึ่งมีรายการทีวีเวทีชาวบ้านช่อง สิบเอ็ด ได้ให้ความสนใจถ่ายทอดการเรียนรู้ของเกษตรกรตอนแมลง มิตรหรือศัตรูชาวนา ซึ่งออกอากาศเมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงทอดพระเนตร รายการดังกล่าว ในวันต่อมา ผู้อำนวยการกองงานส่วนพระองค์ ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนเกษตรกรดังกล่าวพร้อมถ่ายทำวิดีโอ เพื่อถวายรายงานและต่อมาได้มีหนังสือจากกองงานส่วนพระองค์ เพื่อแจ้งผู้เกี่ยวข้องให้ทราบถึงพระราชกระแสชื่นชม ตามหนังสือ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปัจจุบันโรงเรียนเกษตรกรในพระราชดำริบ้านหลั่น ได้จัดตั้งเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านหลั่นตำบลท่าฉนวน โดยมีหลักสูตรการเรียนรู้กระบวนการโรงเรียนเกษตรกร เป็นหลักสูตรหลักในการเรียนรู้หลักของศูนย์ โดยมีสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หนึ่ง จังหวัดชัยนาท ลงพื้นที่ถอดองค์ความรู้ในการจัดทำกระบวนการเรียนรู้ของโรงเรียนเกษตรกรในพระราชดำริบ้านหลั่น เพื่อนำไปขยายผลต่อไป ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ และเกษตรกรในพื้นที่ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้และได้ขยายผลการดำเนินงานไปยังชุมชนอื่นๆ จนเกิดผลสำเร็จในการพัฒนาเกษตรกรเครือข่ายให้เป็นเกษตรกรต้นแบบ จึงได้ขยายผลโครงการพระราชดำริดังกล่าวให้กับเกษตรกรทั่วไปในชุมชน โดยมีเกษตรกรต้นแบบเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำ เกิดเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดที่เข้มแข็ง ทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดรายจ่าย สามารถแก้ไขปัญหาของเกษตรกร และเกิดความมั่นคงในพื้นที่ได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอมโนรมย์ ร่วมกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนจำนวนสองแห่งได้แก่ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนวัดโคก และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านหนองตาตน ได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเกษตรกร มีกิจกรรมการฝึกอบรมตลอดฤดูกาลเพาะปลูก โดยใช้ผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลาง มีการฝึกอบรมในแปลงปลูกครอบคลุมทุกระยะพัฒนาการของพืชและการปฏิบัติจัดการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยการมีส่วนร่วมและอาศัยการเรียนรู้จากการหาประสบการณ์การปฏิบัติจริง ตลอดกระบวนการผลิตจนเกษตรกรสามารถเป็นวิทยากรเกษตรกรต้นแบบ และเกษตรกรนำกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรไปพัฒนาการผลิตของตนเองสู่สินค้าเกษตรพรีเมียมที่ตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ช่วยให้เกิดการผลักดันและการพัฒนาภาคการเกษตรได้อย่างเต็มศักยภาพและยั่งยืนต่อไป